โดยกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสแสงสาวลาวเด้อเนาะ มื้อนี้สแสงก็ขึ้นมาเบิ่งอ่าเรือนน้องแหล่เพิ่นเนาะ ว่าอั่น คุณยายสำเนาะเพิ่นน่ะ ส่งข้อความหาสแสงว่าสแสงขึ้นไปเบิ่งแหน่ว่า อ่า เห็นเขาเฮ็ดตูบว่า ย้านมันคุ้งเพิ่นว่าหั้นนะสแสงก็ขึ้นมาเบิ่งก็ ก็ได้อยู่เนาะเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้อยู่แต่ว่า มันต่ำเนาะ สิอยู่แบบใดอันนี้คือต่ำแท้ นะ ต่ำโพด แต่ว่าอั่น เฮ็ดส่ำซาพอได้นั่งซื่อๆดอกพอแบบ มาคนผู้คนมาพอมีบ่อนนั่งหั้นนะอันนี้มันกระตูบอันนี้ก็ แต่น้องของน้องธงอยู่ก็เต็มแล้วเนาะอยู่นี่ เสานี่ก็แม่นนายช่างเพิ่นก็ เทปูนเทหยังแล้วเบิดทุกเสาแล้วเนาะ มานี่ก็บ่เจอไผเนาะมาโมงนี้ ขึ้นมาแว่เพราะว่ามื้อนี้เราบ่บ่แล้วเวียกแล้ว เราแล้วเวียกแล้วแล้วเราก็ มาเนาะ ว่าอั่นอยากให้ช่างเพิ่นเทอั่น ตีนเสาตัวนั้นก็ คือสิแม่นปูนหมดเนาะ ปูนหมด เพราะว่าสแสงบ่ได้ซื้อมาปะไว้เด้พี่น้อง ซื้อมาปะไว้ก็จักสิปะไว้ไสเนาะย้านมันเสียเนาะมีแต่ว่าเราสิเฮ็ดอันใดแล้วให้ช่าง ให้ช่างเพิ่นไปแก้เอาอยู่ร้านหั้นเนาะ คือมื้อเฮ็ดมื้อนั้นก็มีแต่ว่า โทรบอกเจ้าของร้านเพิ่นเนาะเจ้าของร้านก็ พี่น้องสาวแสงนี่แหละก็บอกเพิ่นว่ามีช่างสิขึ้นไปเอาอั่น ขึ้นไปเอาอั่น ปูนเด้อให้เอาให้เพิ่นแหน่เนาะสาวแสงก็ ก็เลยว่าอั่นไปจ่ายเงินตามหลังแบบนี้เนาะ แล้วเวียกแล้วก็ไปจ่ายเพิ่นก็ได้ไปจ่ายแล้วเนาะค่าปูนก็ได้ ค่าอั่นค่าช่างก็จ่ายไปแล้ว ค่าสร้างก็จ่ายไปแล้วเนาะ เสานี่เบิ่งคือจั่งมีคนมาปีนเนาะ ปีนเอาหยังเบิ่งอัน เงินอันสาวแสงเอาใส่ในไซอะเนาะ มื้อนั้นมื้อสิยก บ่ได้ใส่หลายดอกเนาะ ใส่สองพันกีบก็ยังไปปีนเอาเนาะ บ่สร้างบ่ย้านเสานี่ล้มทับเนาะ ผู้ปีนก็ดี <laughs> ก็สร้างมาปีนเอาเนาะ อ่า แต่เก่าหั้นเคยมี อั่น เคยมีประสบการณ์เนาะ เรื่องยกเรือนแล้วใส่เอาเงินใส่ในไซ แต่กี้ตอนทำอิฐทำอิฐที่ว่าสาวแสงยกเรือนเนาะ ก็บ่ได้ บ่ได้คิดว่าเขาสิมาลักปีนเอาหั้นนะ เรา อั่น ใส่แล้วเราก็มัดเนาะ มัดเข้าไปในเสา พี่น้องผู้เพิ่นมาเพิ่นก็ป่อนเงินเนาะ ป่อนเงินเข้าไปในไซหั้น ใบหยังเพิ่นก็ป่อนใส่ ก็คิดว่าให้ค้ำคูณลูกหลานแบบนี้หั้นนะ บัดแล้วละมื้อต่อมาแล้วเขามาปีนเอาเบิดเลย ปีนแบบ ปีนแม่นแล้วก็จกเอาเงินอยู่ในไซหั้นนะ ผู้เพิ่นอันนั้นหั้นนะ สาวแสงก็เลยว่า โอ้ย คนนี่เนาะ สร้างบ่ย้านว่ะ คืออันนี้นี่ เสามันยังบ่ทันแห้ง คันมันแห้งนี่ก็บ่เป็นหยัง นี่ก็สิอยู่แหล้วนี่คันแห้ง แต่ว่าคันยังบ่แห้งนี่ก็สิบ่อยู่ดอกเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็คือเส้นที่เพิ่นขีดนี่บ่รู้ว่ามีไผเห็นบ่เนาะ อันนี้ก็ระดับเรือนของน้องแหล่เพิ่นเนาะ ทางเทิงเบื้องห้องน้ำนี่นะเอาขึ้นบ่ฮอด อ่า บ่ฮอดสามสิบเซนซ้ำเนาะ เสาตัวนี้นะ เสาตัวนี้นะบ่ฮอดสามสิบเซนเนาะ ที่ว่าเอาขึ้นจากหน้าดิน ว่าดินน้องเพิ่นมันค้อยลงไปเนาะ เบื้องนั้นหั้นแนมเห็นเส้นก็จะสูงขึ้นมาเนาะ แต่ว่ามาอยู่พี้ อยู่ อ่า อยู่ทางท้ายๆนี่เนาะ เสาตัวนี้ล่ะจะ จะสูงเนาะ แปลว่าพื้นเรือนของน้องเพิ่นนี่ก็ต้องได้ยกขึ้นให้มันสูงเนาะพี่นะ เกือบ อ่า เกือบห้าสิบบ่ เกือบห้าสิบเซนพู้นบ่นี่ ก่อดินบล็อกสองก้อนเนาะแถวนี้ แถวนั้นหั้นอาจจะก่อ ก่อบ่ฮอดก้อนส่ำนะฟากเบื้องนั้นเนาะ ก่อครึ่งก้อนแจเบื้องนั้น ก่อครึ่งก้อน แต่ว่าเบื้องนี้จะมาประมาณก้อนหนึ่ง มาแถวนี้แล้วมันสองก้อนเนาะ เพราะว่าแถวนี้มันต่ำ ดินมันต่ำ แล้วต้องได้ ได้ยกขึ้นสูงเนาะ เพราะว่าคันบ่ยกขึ้นสูงผัดย้านน้ำไหลเข้าเรือนน้องเพิ่นเนาะ ทำอิฐสาวแสงก็คิดว่าสิยกพื้นเรือนน้องเพิ่นขึ้นแต่สามสิบเซนเนาะ แต่ว่าปรากฏว่าพอช่างมาไล่แล้วล่ะ คันสามสิบเซนแล้วมันสิต่ำเนาะ ต่ำกว่าทางเลยนี่นี่เพิ่น เพิ่นแต้มเพิ่นหมายไว้อยู่เนาะ อันนี้ขนาดสี่สิบเซนเด้นี่เนาะ สี่สิบเซนแล้วแนมไปเบิ่งตีนรถสาวแสง เห็นบ่ แปลว่าทางหั้นสูง สูงกว่าดินน้องเพิ่นเนาะ สาวแสงก็เลยเอาขึ้นเป็นห้าสิบเซนเลยเนาะ เรือนของน้องภูวงนี่นะ เอาขึ้นห้าสิบเซน เนาะ เสานี่ก็เบื้องนี้นี่ก็แปลว่าสูงเนาะทางหลังมันต่ำเพราะว่าดินดินของน้องมันจะมันจะเนินขึ้นไปทางเทิงเบื้องนั้นเนาะมันจะค่อยขึ้นไป เสาตัวสุดท้ายแจเบื้องนั้นหั้นก็เจ้าขุดขุดแท้ขุดว่าเนาะมันได้เอาลงมาเป็นเกือบเป็นเมตรพู้นบ่ <laughs> เสาตัวตัวทางเทิงหั้นนะตัวแจมุมหั้นเนาะเกือบเป็นเมตรพู้นเสาตัวนั้นก็เจ้าขุดนะแต่ว่าเบื้องนี้หั้นบ่ลงลึกปานใดนี่เบื้องนี้นี่ประมาณ สามสี่สิบเซนนี่เบื้องทางหน้านี่นะแต่ว่าทางหลังหั้นละแม่นอ่าหกสิบเจ็ดสิบเซนเนาะเบื้องทางหลังค่ะกะคันเฮ็ดแล้วมานี่ก็เรือนน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่เนาะใหญ่เติบหนึ่งกะทางสาวแสงกะมาเนาะมาเฮ็ดให้น้องเพิ่นกะมีงบเนาะมีงบเข้ามาเพิ่มแต่ว่ายังบ่ทันแจ้งเทื่อเนาะว่าเท่าใดมื้อวันอาทิตย์เนาะให้น้องเพิ่นน่ะให้น้องเพิ่นเลิกการเนาะเอ้ยบ่แม่นมื้อวันอาทิตย์เนาะน้องแลเพิ่นบ่ได้ไปการเนาะจั่งสิบอกเพิ่นว่าเท่าใดเนาะให้เพิ่นตื่นเต้นหั้นนะให้เพิ่นดีใจ ที่จริงหั้นเงินหั้นเข้ามาแล้วเนาะเข้ามาฮอดมือสาวแสงแล้วแต่ว่ายังบ่ทันแจ้งเพิ่นเนาะวันอาทิตย์จั่งสิมาแจ้งเพิ่นแล้วก็สิมาถามความรู้สึกเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะแต่ว่างบของน้องเพิ่นหั้นเข้ามาอีกเนาะมีมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือเนาะแต่ว่าสิไว้ไว้แจ้งให้น้องเพิ่นรู้มื้อวันอาทิตย์จั่งรู้นำกันว่างบของอันผู้ใหญ่ท่านนี้เนาะเท่าใดหั้นนะสาวแสงก็ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเนาะน้องเพิ่นทีแรกเพิ่นก็บ่ได้คิดได้ว่าเพิ่นน่ะสิได้เรือนหั้นนะเพิ่นว่าไปๆมาๆก็ได้โครงสร้างเรือนเนาะมีแต่คอยเฮ็ดไปเนาะสาวแสงก็ได้ก็บ่ได้ฟ้าวก็บอกน้องเพิ่นอยู่ว่างบมันมีน้อยหั้นบ่ได้ฟ้าวเด้อแล้วก็ให้น้องหั้นตั้งใจเฮ็ดคลิปหั้นนะเฮ็ดคลิปบ่ได้หลายก็ให้ได้มื้อละคลิปให้ได้ลงมื้อละคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งคันเวลาเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งโฆษณาให้มีรายได้ก็ให้เอารายได้จากตัวตัวเฮ็ด YouTube หั้นนะรายได้จากคลิปหั้นมาเฮ็ดเรือนนี่ตื่มเนาะสาวแสงก็บอกเพิ่นแบบนี้หั้นนะเพราะว่าเงินเดือนก็เอาไว้ใช้ไว้จ่ายซื้ออยู่ซื้อกินเนาะแต่ว่าเงินที่ว่าได้จาก YouTube ก็ให้เอามาตื่มเนาะเอามาตื่มใส่เฮ็ดเรือนนี่บ่ได้หลายก็บอกเพิ่นให้ดุเฮ็ดหั้นนะสมมุติว่าน้องเพิ่นได้เดือนละร้อยนี่เดือนละร้อยนี่มาเฮ็ดนี่ก็ได้หลายเติบเนาะเดือนนี้ออกก็ซื้อดินบล็อกเนาะเดือนหน้าก็ซื้อปูนแบบนี้นะเดือนต่อไปก็จะเป็นค่าสร้างแบบนี้สำหรับสาวแสงจะคิดแบบนั้นเพราะว่า เรือนของสาวแสงเองหั้นในเบื้องต้นหั้นมื้อทำอิฐที่สาวแสงยกเสาเรือนคือสาวแสงมีเงินแต่แปดหมื่นบาทนี่เนาะ แต่ว่าเป็นคนที่ว่ากล้า กล้าเฮ็ดใจได้ว่าซั่นซะ <laughs> บ่มีเงิน บ่มีเงินตอนนั้นค่ะบ่มีเงินแต่ว่าเราคิดว่าเราก็หาเงินไปทุกมื้อหั้นนะ ก็เลยว่าเสี่ยงเฮ็ดเนาะ ไปๆมาๆก็แล้วให้ จากเงินแปดหมื่นบาท <laughs> ก็แล้วเรือนให้แต่ว่าก่อนสิได้ส่ำนั้นหั้นทางสาวแสงก็ได้กู้กู้ธนาคารเพิ่มเนาะ เพราะว่าคันบ่กู้ธนาคารก็คือสิบ่แล้วหั้นนะ ก็เลยว่าได้กู้ธนาคารเพิ่มตึมจั่งแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นหนี้ธนาคารก็บ่เป็นหยังเราก็ค่อยใช้ไปเนาะ ค่อยหาค่อยใช้ไป เดี๋ยวนี้ยังอ่ายังหนี้หลายอยู่สาวแสงก็ได้ ก็เลยว่าได้เฮ็ดเวียกเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเบิดทุกอย่าง ยุ่งยากก็เฮ็ดเนาะ เวียกหยังก็เฮ็ด เฮ็ดไปหมด อันนี้ก็แม่นไม้เพิ่นนั่นเนาะ พอดีเลยว่าไม้โตที่ว่า อันนี้สิเอาให้ให้ช่างเฮ็ดไม้ตีแบบเนาะ ตีแบบคานแบบหยังหั้นแหละ ตอกแบบคานเวลาเพิ่นสิเทหั้นนะ มื้อนั้นก็เนาะ หินทรายนี่ก็ยังพออยู่ส่ำเฮ็ดคานเนาะ ทรายหั้นก่อแล้วก็เฮ็ดคานเนาะ เทคานนี่ถือว่ายังพอ เพราะว่าสาวแสงซื้อนะหกเมตรก้อนเนาะ หกเมตรก้อน หินสามเมตรก้อน ทรายสามเมตรก้อน สาวแสงซื้อนี่นะ แต่ว่าใส่รถมาคันเดียวกันเลยเนาะ เพิ่นจะถอกให้จวกลงเลยเนาะ แต่ว่าอั่นดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่ามีอั่นผู้ใหญ่ใจดีเนาะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ สิอุบไว้ก่อนเนาะ ฮอดมื้อวันอาทิตย์จั่งสิแจ้งเพิ่น ยังบ่ทันบอกเพิ่นเทื่อเนาะว่ามีงบเข้ามาเพิ่ม งบเข้ามาเพิ่มนี่ก็ได้ฝาให้ก็ไคแน่เนาะ ได้ฝา เพราะว่าถามช่างมื้อนั้นช่างว่าก่อ ก่อแล้วก็เทคานเนาะ เทคานก่อฝาซาวเทคาน แล้วก็บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวอันนั้นนะให้ก่อขึ้นก่อนแล้วจั่งเอาดินเข้าแล้วจั่งมาเทพื้นตามหลัง เพราะว่าเวลาเราสิเทพื้นเราต้องต้องได้มาน้ำอะเนาะ มันสิหนักเพิ่นว่ามันสิหนักคานล่ะ เราต้องก่อฝาเรือนซะก่อนว่าซั้น ก่อฝาเรือนให้มันแข็งให้ยึดให้แข็งแล้วจั่งมาเทพื้นตามหลังเพิ่นบอกสาวแสงหั้นนะ สาวแสงก็สิได้เฮ็ดตามเพิ่นว่าหั้นแหละ เพราะว่าอั่น ผ่านมาหั้นสาวแสงเฮ็ดเรือนก็คือสาวแสงตีแบบเฮ็ดกลับเลยเนาะ เทเสาบ่ได้ซื้อเสาสำเร็จรูปแบบนี้เนาะ ก็เลยว่าบ่รู้ข้อมูลก็ยังบ่แน่นเนาะ เพราะว่าเรื่องเสาสำเร็จรูปนี่มันสาวแสงก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ แต่ว่าเห็นเรือนหลายๆคนเพิ่นก็เฮ็ดแบบตัวนี้แหละ ก็เลยว่าอั่นเอาตามช่างเพิ่นแนะนำ ช่างเพิ่นแนะนำว่าแนวใดก็แม่นเฮ็ดตามเพิ่นหั้นเนาะ ก็ค่าช่างก็ได้จ่ายเพิ่นไปแล้วเนาะ หกพันบาท ค่ายกเสานี่เนาะ หกพันบาท แล้วก็ทรายนี่ก็จ่ายไปแล้ว ทรายกับอันปูนก็จ่ายแล้ว ยังบ่ทันได้สรุปบิลให้แม่เพิ่น เพราะว่าช่วงหลังๆนี่สาวแสงคาเวียกคือว่าหั้นแหละ หาก็ได้ว่างมื้อนี้แหละ มื้อนี้ก็ว่าง แล้วก็มานี่ มามอบอ่าข้าวเนาะ ข้าวให้ทางอ่าแม่ตู้คำเพิ่นเนาะ จากผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็มาแวะเบิ่งอันนี้ของนางอันแลนี่เลย แล้วก็มาเบิ่งตูบเนาะ เพราะว่าแม่สำเพิ่นนั่นส่งข้อความบอกสาวแสงว่าให้ไปเบิ่งแหน่ว่า คือมาเฮ็ดอยู่ทางหน้าหั้นนะ โดยก็เป็นทางข้างเนาะ ก็บ่บ่คุงดอกก็อยู่ได้อยู่ แต่ว่าสาวแสงติแต่ว่ามันต่ำโพดเนาะ มันต่ำโพดมันบ่สูงจักสิไปอยู่แบบใดเนาะ คันมันสูงกว่านี่ก็ไคแหน่หั้นนะ อันนี้มันต่ำ แม่นเพิ่นตัดออกบ่หยังว่าสาวแสงว่า เบิ่งส้นไม้นี่คือจั่งว่าเพิ่นตัดออกเนาะ นี่ ไม้หั้นลำใหญ่อยู่แต่ว่ามาตัดออกเนาะ จักสิตัดเฮ็ดหยัง ธรรมดาก็เฮ็ดสูงๆโล่งๆไว้เลยหั้นนะ ให้ลมมันลวงหั้นนะ นี่เพิ่นตัดออกแท้เนาะ เฮ็ดต่ำโพด สาวแสงบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดต่ำปานนี้ คันซั้นก็สิบ่ให้เพิ่นเฮ็ด เพราะว่ามาบ่ทันเนาะ ได้ยินแต่คุณยายสำลีเว้าว่ามี มีคนอ่ะ น้องธงเพิ่นมาเฮ็ดว่ะ เพิ่นมาเฮ็ดตูบว่ะ โดยเนาะ มาฮอดนี่ก็สาวแสงก็สิได้กลับแล้วเนาะ โดย จากคลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะ แม่พัดเพิ่นเนาะ ที่คอย support ครอบครัวของน้องธงเนาะ แล้วก็ขอบใจที่เพิ่นให้สาวแสงเป็นสะพานบุญให้เนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ขอให้ก้านกุ่งรุ่งเรืองเนาะ โดย สิ่งที่แม่ได้เฮ็ดได้สร้างได้กระทำลงไปก็ขอให้กุศลผลบุญนั้นเนาะ ส่งคืนกลับหาแม่เพิ่นเนาะ ร้อยเท่าพันทวีเด้อ โดย โดยเนาะ มาฮอดตอนนี้สาวแสงก็สิได้กลับแล้วเนาะ ก็มาจอบเบิ่งอ่าดินของน้องภูวงเพิ่นเนาะ จอบเบิ่งเสาเรือนนี่แหละ ก็มาเห็นอ่าทางอ่าน้องธงเพิ่นเฮ็ดกระตูบเนาะ เพราะว่าทำอิฐหั้น คุณยายสำลีเพิ่นส่งข้อความหาสาวแสงก่อนเนาะ แล้วเมื่อกี้เพิ่นก็ไป เพิ่นก็ไปเอาเงินกับสาวแสงเนาะ ไปซื้อเหล็กตะปู ก็มาเบิ่งก็มันอยากต่ำโพดเนาะ คันสาวแสงอยู่นี่สาวแสงสิบ่ให้เฮ็ดเนาะ ต่ำแบบนี้เนาะ มันต่ำเกินไปหลาย แล้วก็มันร้อนเนาะ อยู่แทนที่เราสิได้ร่มได้เย็นหั้นนะ มันพัดสิร้อน เพราะว่าเอาขึ้นหั้นเท่าใดหนึ่งเนาะ ก็อ่ามาฮอดนี้ก็สาวแสงก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเนาะ ผู้ที่ว่าเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ แล้วก็เบิ่งคลิปสาวแสงเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ สาวแสงก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อเนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เจริญเจริญกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ โดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สบายดี